สมุนไพรใช้แล้วมีผลต่อตับและไตจริงหรือเปล่า หมอน้ำหวานบ้านสุขใจมาเฉลยคำตอบให้ค่ะ ตัวสมุนไพรนะคะ มีทั้งคุณและโทษ และบางตัวก็มีผลต่อตับและไตจริงๆ ถ้าใช้ในปริมาณที่ผิดแล้วก็ใช้ระยะเวลาที่ไม่เหมาะสม อย่างเช่น ฟ้าทะลายโจรที่ทุกคนรู้จักกันดีนะคะ ถ้าเราใช้ปริมาณที่มากจนเกินไป หรือระยะเวลาที่มันยาวจนเกินไป อันนี้มีผลต่อตับและไตแน่นอนเลยค่ะ หรือถ้าเกิดว่าเราไปซื้อสมุนไพรมาทานเอง โดยที่ดูจากแค่สรรพคุณที่มีอยู่ตามโซเชียลต่างๆมากมายเนี่ย แต่เราไม่รู้ปริมาณที่เหมาะสมที่ควรจะทาน หรือระยะเวลาที่ควรจะทาน อันนี้น่าเป็นห่วงว่าจะมีผลต่อตับไตได้แน่นอนเลยค่ะ แต่ไม่ใช่สมุนไพรทุกตัวที่จะมีผลกระทบต่อตับและไตนะคะ ในหลายๆตัวก็สามารถที่จะช่วยรักษาตับและไตได้เช่นกันค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะใช้สมุนไพรแนะนำปรึกษาแพทย์แผนไทยที่ถูกต้องตามกฎหมายค่ะ เพราะว่าเราได้เรียนรู้มาเรียบร้อยแล้วว่าสมุนไพรตัวใดจะมีผลกระทบต่อตับและไตหรือไม่ ถ้าใช้ในปริมาณเท่าไหร่ถึงจะเหมาะสม ระยะเวลาเท่าใดถึงจะเพียงพอ หรือสมุนไพรตัวใดควรที่จะไปผสมกับสมุนไพรอื่นๆตัวใดบ้าง ที่จะทำเป็นตำรับที่ถูกต้องตามหลักวิชาการแล้วจะไม่มีผลกระทบต่อตับและไต แต่สามารถรักษาอาการป่วยที่คนไข้เป็นได้ค่ะ ดังนั้นถ้าเกิดว่าจะใช้ยาสมุนไพรแนะนำปรึกษาแพทย์แผนไทยที่ถูกต้องตามกฎหมายนะ อันนี้ปลอดภัยหายห่วงค่ะ ว่าไม่มีผลกระทบต่อตับและไตแน่นอน แล้วเราจะรู้ได้ยังไงว่าแพทย์แผนไทยคนใดที่ถูกต้องตามกฎหมาย คลิปหน้าเรามาเจอกันค่ะ หมอน้ำหวานบ้านสุขใจแพทย์แผนไทย บ๊ายบาย